คนของพระเจ้าจะอยู่ที่นี่นะแล้วจะเห็นความยิ่งใหญ่เสมอคนธรรมดาจะกลายเป็นคนไม่ธรรมดาเมื่อมีพระเจ้าใช่ไหมคะพี่น้องคะเพราะฉะนั้นพี่น้องช่วยบอกคนข้างๆอีกสักทีหนึ่งว่าคุณไม่ธรรมดาเลย พี่น้องเพื่อพี่น้องจะได้เห็นความยิ่งใหญ่และไม่ได้เป็นคำพูดลมๆแล้งๆเพราะว่าทุกคำพูดของพระเจ้ามันจะเกิดขึ้นเสมอเอเมนไหมคะ แค่พระเจ้าตรัสโลกนี้ก็เกิดขึ้นและพี่น้องคะพระเจ้าพูดกับเราแล้วเอเมนไหมคะพี่น้องบอกคนข้างๆว่าคุณเศรษฐี ไม่ว่าจะ ขัดสน จำกัด เราก็จะติดตามพระเจ้าแม้เรามีความจำกัดแต่เราจะไม่ตอบสนองอย่างจำกัดบอกคนข้างๆเราขอบคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณีเมื่อท่าทีเราถูกพี่น้องพระเจ้าจะให้คำตอบในปัญหาเสมอเอเมนไหมคะแผนการของพระเจ้าดีเลิศประเสริฐศรีเอเมนไหมคะดีที่สุดบอกคนข้างว่าดีที่สุด ไกลที่สุด มากที่สุด วันนี้ถ้าพระเจ้าใช้เราเราต้องตอบสนองเราไม่ได้ตอบโต้เอเมนไหมคะ เราต้องเชื่อว่าเราทำได้ เราทำได้เอเมนไหมคะ ยกสองมือเลยแล้วบอกว่าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพี่น้องมาในโบสถ์นี้แล้วพี่น้องรู้สึกว่าโบสถ์นี้สวยไหม อบอุ่นไหมพี่น้องข้าพเจ้าไม่ทราบดูสิพี่น้องเข้ามานั้นนั่งอย่างกับสุลต่านนั่งกับราชานะพี่น้องนะมีผ้าคลุมนะมีโบผูกอีกต่างหากนะคะเห็นไหมคะสวยไหมคะ สวยพี่น้องฝีมือนะคนเย็บเนี่ยพี่อ้วนใช่ไหม พี่อ้วนโชว์ตัวหน่อยคนนี้นะพี่น้องไม่เคยเย็บไอ้เก้าอี้อะไรแบบนี้นะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องที่ Hope Korat ทุกท่านนะคะวันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะคะได้พบกับ ผู้นำที่โคราชนะคะอาจารย์เสรีอาจารย์นงแล้วก็ทีมผู้นำนะคะอาจารย์แมวแล้วก็ลูกๆหรือว่าหลายท่านคุณปุ้มนะคะคุณนิก แล้วก็คนอื่นๆผู้นำครนหลายที่มาที่นี่เพราะว่า มาร่วมชุมนุมกันนะคะเห็นแล้วว่าคริสตจักรแห่งนี้เป็นคริสตจักรที่มีศักยภาพนะคะขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรของเรานะคะในโคราชนี้ให้ เจริญก้าวหน้าสมกับความเจริญของคริสตจักรของจังหวัดนี้นะคะโคราชเป็นจังหวัดหนึ่งที่ใหญ่มากนะคะในภาคอีสานนะคะขอพระเจ้าอวยพรให้เรารับพระพรของพระเจ้าเมื่อคนในคริสตจักรนะคะจำเริญไปกับพระเจ้านะคะพระเจ้าก็อวยพรเราไปตามขนาดแห่งพระพรที่เรามอบและเห็นคุณค่าในอาณาจักรนะคะขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะช่วยกันนะคะทำให้งานของพระเจ้าขับเคลื่อนไปนะคะในอำเภอเมืองแล้วก็ในอีก32อำเภอนะคะ31ตอนนี้นะคะให้เกิดขึ้นไปอย่างมากมายนะคะแล้วก็สนับสนุนผู้นำนะคะคืออาจารย์เสรีอาจารย์นงคลานอย่างดีรวมทั้งทีมผู้นำนะคะรู้ว่าคริสตจักรแห่งนี้มีศักยภาพค่ะเห็น แต่ละท่านแล้วบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะให้ทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรแห่งนี้รับพระพรอย่างมากมายนะคะอย่างเต็มล้นที่มาจากพระเจ้าค่ะขอบพระคุณนะคะขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะและเชื่อว่าครั้งหน้าจะเห็นความยิ่งใหญ่พระเจ้าในคริสตจักรแห่งนี้มากขึ้นไปอีกนะคะขอบคุณค่ะขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยนะคะค่ะพระเจ้าอวยพระพรค่ะพบกันใน เวลาต่อมานะคะในค่ายความรักผูกพันก็ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะขอบคุณค่ะ
You're so distracting, am I overreacting for feeling this way? And ever since I met you, I can't keep my attention, and you are to blame. Your love's a permanent distraction, a perfect interaction, a feeling so extreme. I lost my appetite to eat, I barely get to sleep 'cause you're even in my dreams. And I thought that I was strong, but I knew that all along this was out of my control. So I fell into your hands and I don't know where I land, I'm just going with the flow. Love, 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 love.
Some days I want to run away. This feels so perfect, it's breaking my heart. Yeah, we could stay here happy, or after summer be two worlds apart.
Your love's a permanent distraction, a perfect interaction, a feeling so extreme. I lost my appetite to eat, I barely get to sleep 'cause you're even in my dreams. And I thought that I was strong, but I Knew that all along this was out of my control. So I fell into your hands and I don't know where we'll end up, just going with the flow. Giving me love, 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 love. You're giving me love, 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 more than I ever need. Your love is
Bigger than a rain cloud,
bigger than a rain cloud.
It covered up my whole sky.
It's filling up my heart.
It's filling up
my heart with love, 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 love. More than I ever need. Giving me love, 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 love. Your love's a permanent distraction, a perfect interaction, a feeling so extreme. I lost my appetite to eat, I barely get to sleep 'cause you're even in my dreams. And I